สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆปั้นดินน้ำมันเป็นรูปคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. ดินน้ำมัน 2. แผ่นรองปั้นดินน้ำมันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เริ่มจากเราเลือกดินน้ำมันสีที่จะชอบนะคะ เอามาปั้นเป็นส่วนหัวก่อนค่ะ ปั้นกลมๆนะคะ อันนี้คุณครูใช้สีเหลืองค่ะ ต่อไปเราจะปั้นเป็นส่วนของลำตัวค่ะเด็กๆ คุณครูเลือกใช้สีแดงนะคะ ปั้นให้ลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ สูงๆ เมื่อเราได้ลำตัวแล้ว คุณครูก็จะมีไม้นะคะ เอามาต่อระหว่างหัวกับลำตัวเพื่อให้มันตั้งอยู่นะคะเพื่อให้มันคงทน ต่อไปค่ะ เราจะมาทำแขนค่ะเด็กๆ คุณครูเลือกสีเขียวนะคะ ปั้นให้มีลักษณะยาวๆลีๆนิดนึง แขนมีสองข้าง เราจะปั้นสองชิ้นนะคะ เมื่อเราได้แขนสองข้างแล้ว ต่อไปเราจะมาปั้นในส่วนของหน้าค่ะ โดยเริ่มจากตานะคะ คุณครูใช้สีขาวนะคะ ปั้นเป็นกลมๆเล็กๆ แล้วคุณครูก็ใช้สีม่วง แทนสีดำนะคะ เป็นลูกตาดำ ต่อไปจมูกค่ะ แล้วเด็กๆก็ปั้นปากมาติดค่ะ เวลาที่เด็กๆติดลงไปอย่ากดแน่นนะคะ ต่อไปเหลืออะไรคะเด็กๆ ส่วนผมค่ะ ผมคุณครูก็จะทำแบนๆนะคะ ให้กว้างนิดนึง เด็กๆสามารถทำตามจินตนาการได้นะคะ จะเป็นผมยาวผมสั้น หรือจะเป็นผมเปีย อันนี้คุณครูขอทำเป็นผมยาวนะคะ คุณครูขอใช้สีน้ำเงินค่ะ ได้แล้วค่ะ ตุ๊กตาคนนะคะ อันนี้สามารถต่อเติมใส่เสื้อผ้าให้เขาได้นะคะ โดยนำดินน้ำมันสีต่างๆ เอามาปั้นต่อเติมเป็นเสื้อเป็นกางเกง เพิ่มเติมได้ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมปั้นดินน้ำมันเป็นรูปคน เด็กๆสนุกไหมคะ คุณครูก็มีดินน้ำมันเป็นรูปคนเหมือนเด็กๆเลย เวลาที่เด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเก็บดินน้ำมันแยกสีด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาปั้นครั้งต่อไปเดี๋ยวเราไม่มีสีที่สวยๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย